พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้จริงๆแล้วตั้งใจจะมาพูดเรื่องเดียวคือเรื่องข้าว เพราะว่าขณะนี้ทุกข์ของพี่น้องชาวนาได้กระจายไปตามจุดต่างๆทั่วประเทศ และตามที่คุณถนอม ได้บอกกับพวกเราแล้วนะครับว่าวันนี้พี่น้องชาวนาภาคเหนือตอนล่างทนไม่ไหวแล้วเลยปิดถนนสายพิษณุโลกไปจังหวัดนครสวรรค์ฮะพี่น้อง ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดและเล่าให้ฟัง บังเอิญระหว่างที่เดินทางมาได้เปิด Facebook เห็นแล้วอดพูดไม่ได้ฮะ เพราะอมาตย์เต้นได้มีการพูด ว่าวันที่ 13 ที่จะถึงนี้ เชิญชวนมวลชนคนเสื้อแดง ทุกจังหวัดทั่วประเทศเขารวมแล้ว 50 จังหวัด จังหวัดละ 500,000 คน ให้ออกมาชุมนุมต่อต้านกปปส.พี่น้องดูมันพูด ผมเลยไม่รู้ว่ามันบ้าหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ย เพราะเมื่อกี้ถามสสรังสีมาคุณรังสีมาบอกว่าจังหวัดเขามีแค่ 200,000 คนแล้วเขาไม่เอามันด้วย ผมถึงบอกว่าพวกนี้มันฝันกลางวันอยู่เรื่อยครับพี่น้องและพวกนี้ขณะนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะรับรู้อยู่แล้วว่าในการเรียกร้องคนเสื้อแดงมาร่วมชุมนุมต่อต้านกปปส.วันนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะว่าวันนี้พี่น้องคนเสื้อแดงที่เป็นคนยากคนจนกำลังต่อต้านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับพี่น้องครับ เพราะในช่วงหลังปีใหม่มานี้พี่น้องคงจะรับทราบว่าได้เกิดม็อบของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาในหลายๆจังหวัด แต่ก่อนที่ผมจะเอาภาพต่างๆเหล่านี้ได้ฉายให้พี่น้องได้รับทราบว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆบ้างในช่วง2 วัน พี่น้องคงทราบนะครับว่าชาวนาเราลำบากมาตลอดฮะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรโกหกพี่น้องชาวนาด้วยประกาศโครงการรับจำนำ 15,000 บาทที่ผมพูดมาอยู่เรื่อย และแต่ละครั้งแต่ละครั้งพี่น้องชาวนาก็ได้เงินช้ามาตลอดฮะ โดยเฉพาะรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ 5 เป็นโครงการรับจำนำรอบนาปีปี 56/57 โครงการนับเกิดขึ้นวันที่ 1 เดือนตุลาคมปี 56 แต่ชาวนาเราเกี่ยวข้าวตั้งแต่นู่นฮะบางครั้งเดือนกันยายน ภาษาพี่น้องชาวนาบอกว่าเกี่ยวแล้วแขวนไว้ก่อน เมื่อโครงการเริ่มต้นวันที่ 1 เดือนตุลาคมจึงนับเป็นจุดเริ่มต้น พวกผมเคยถามรัฐบาลแทนพี่น้องชาวนาว่า พี่น้องชาวนายังไม่ได้เงินเลยตั้งแต่ปลายเดือนตุลาพฤศจิกา วันนั้นคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยเคยตอบกระทู้สดผมตอนประมาณเดือนตุลาคมบอกว่า ไม่เกินเดือน10ไม่เกินวันที่15เดือนพฤศจิกายน15พฤศจิกายนพี่น้องชาวนาต้องได้ตังค์ ปรากฏว่าเมื่อถึงวันที่15พฤศจิกา ชาวนาไม่ได้ตังค์ ก็เริ่มมีการเรียกร้องจากพวกเราที่เป็นตัวแทนของประชาชนเรียกร้องมากขึ้น ปรากฏว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ คนคนนี้เคยเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์นะฮะที่ไปตำหนิโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นหน้าประบู่ชนเขื่อน ผม พูดไปผมนึกชื่อเขาไม่ออกพี่น้อง คนคนนี้บอกว่าภายในสิ้นปีก็คือเดือนธันวาคมบอกว่าชาวนาต้องได้ตังค์ แต่พี่น้องรับทราบไหมครับว่าปรากฏว่าผ่านไปแล้วฮะสิ้นปีชาวนายังไม่ได้ตังค์ปรากฏว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคุณธนุศักดิ์ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่าวันที่15มกราคมที่จะถึงนี้ชาวนาต้องได้ตังค์ และจนป่านนี้ยังไม่มีวี่แวววันนี้มีข่าวว่า รัฐมนตรีตัวว่าการกระทรวงพาณิชย์เองบอกว่าภายในเดือนมกราคม ผมสังเกตดูว่าเขาเตะถ่วงเลื่อนมาเรื่อยๆจนทำให้วันนี้พี่น้องชาวนาทั้งประเทศเริ่มไม่ไว้วางใจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ชอบโกหกพี่น้องชาวนา ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ขณะนี้เกิดม็อบของพี่น้องชาวนาในหลายจังหวัดที่ผมจะขออนุญาตเอามาฉายให้กับพี่น้องได้รับทราบว่าวันนี้ชาวนาบอกว่ากูไม่เชื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วโว้ย พี่น้องดูภาพแรกครับ ภาพนี้เป็นภาพแรกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ มีตัวแทนพี่น้องชาวนาและชาวไร่ไปที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ ไปรวมตัวเรียกร้องเงินโครงการรับจำนำข้าวและข้าวโพดจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้เองครับพี่น้อง และวันนี้ ผมได้รับโทรศัพท์จากพี่น้องเกษตรกร เขาเป็นชาวไร่ข้าวโพดจังหวัดเพชรบูรณ์บอกผมว่า ในวันนี้ขึ้นเวทีแล้วให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยว่า ให้เชิญชวนพี่น้องชาวไร่ข้าวโพด ไปรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันศุกร์ ที่ 10 มกราที่จะถึงนี้เวลา 10 โมงเช้า เพื่อไปทวงเงินโครงการรับประกันราคาพืชผลข้าวโพด จากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ต้องการจะชี้ให้กับพี่น้องเห็นว่าเมื่อวานนี้มีม็อบข้าวบวกข้าวโพดส่วนหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์และวันที่ 10 ที่จะถึงนี้ม็อบข้าวโพดนัดรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ทวงเงินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับพี่น้อง ภาพถัดไปเป็นภาพที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เช่นกันเกิดขึ้นที่อำเภอขานุวรลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชร พี่น้องเกษตรกรชาวนาประมาณสัก500ครัวเรือน มาทวงเงินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าจนป่านนี้แล้วนะ3 เดือนแล้ว4 เดือนแล้ว ยังไม่ได้เงินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยตอนนี้ก็มีการชุมนุมปิดถนนที่อำเภอขานุวรลักษณ์และไปยื่นเรื่องร้องเรียนผ่าน ในอำเภอขานุวรลักษณ์ว่า 4-5 เดือนแล้วยังไม่ได้เงินโครงการรับจำนำข้าวถามว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณมัวทำอะไรอยู่ปล่อยให้พี่น้องชาวนาต้องมาเดือดร้อนและปิดถนนเรียกร้องเงินจากพวกคุณฮะพี่น้อง ภาพถัดไปเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเช่นกันครับพี่น้อง ภาพนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ฮะจังหวัดของไอ้จ่าประสิทธิ์ พี่น้องชาวนาประมาณ 2-3 พันท่านฮะมารวมตัวกันที่ศาลากลาง มาเรียกร้องเงินโครงการรับจำนำข้าวในพื้นที่ภาคอีสาน ผมนึกบอกพี่น้องนะครับว่า วันนี้พี่น้องเกษตรกรคนเสื้อแดงเขาไม่เอาแล้ว รัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาบอกเขาไม่เอาแล้วเพราะมึงหลอกกู วันนี้เขาถึงมารวมตัวกันเรียกร้องจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่าเมื่อไหร่คุณจะเอาเงินรับจำนำข้าวมาจ่ายชาวนาเสียทีขณะนี้ 3-4 เดือนไปแล้วและสิ่งเหล่านี้คือภาพต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ต่างๆ แต่พี่น้องอาจจะไม่ได้ทราบความเคลื่อนไหวเท่าไหร่แต่อย่างน้อย ผมแปลกใจว่าทำไมสสอดีตสสพรรคเพื่อไทยไม่มีใครสนใจ ปล่อยให้พี่น้องชาวนาต้องเดือดร้อนต้องมาเรียกร้องความเป็นธรรมจากรัฐบาลด้วยตัวพี่น้องชาวนาเองให้พี่น้องจำไว้เลยว่าที่ผ่านมาทั้งหมดพวกสสพรรคเพื่อไทยมันหลอกพี่น้องชาวนามาตลอดครับพี่น้องเอ๋ย และพี่น้องต้องจำไว้เลยว่าจากนี้ไปอย่าไปเลือกไอ้พวกนี้อีกต่อไปฮะ เพราะถ้าเลือกมันอีกมันก็หลอกพี่น้องอีกครับพี่น้องเพราะที่ผ่านมามันก็หลอกพี่น้องมาตลอดว่าจะจ่ายเงินจะจ่ายเงินจนป่านนี้ยังไม่มีปัญญาจะจ่ายเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ถังแตกไม่มีเงินครับพี่น้อง ภาพถัดไปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดพิษณุโลกบ้านผมครับพี่น้อง มีพี่น้องชาวนาประมาณร่วม 3,000 คนจากหลายๆอำเภอ มารวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก มายื่นเรื่องผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเรียกร้องเงินโครงการรับจำนำข้าวเหมือนกันเลยครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องชาวนาในทุกๆพื้นที่ไม่รู้ยิ่งลักษณ์มัวไปทำอะไรพี่น้องเอ๋ย ถามสิว่ายิ่งลักษณ์คุณมัวไปทำอะไร หน้าที่ของคุณเนี่ยเรื่องด่วนที่สุดคือหาเงินมาใช้หนี้ชาวนาแค่นี้ชาวนาก็จะไม่ว่าอะไรคุณแล้วคุณมัวไปทำอะไร ผมให้ดูภาพถัดไปครับพี่น้องซึ่งเป็นภาพที่พี่น้องมานั่งชุมนุมกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเมื่อเช้านี้เองนะฮะ เรามาดูภาพต่างๆที่พี่น้องเขาเรียกร้องนะครับ ลองดูภาพถัดไปนะครับพี่น้องครับ อันนี้พี่น้องเรียกร้องว่า เอาข้าวเราไปแล้วทำไมไม่จ่ายเงินจะอดตายแล้ว นี่คือความรู้สึกของพี่น้องชาวนาจังหวัดพิษณุโลกที่เรียกร้องออกมาขอภาพต่อไปนะฮะ และก็มีพี่น้องที่ทำรถเกี่ยวข้าวก็ถือโอกาสมาร่วมเรียกร้องด้วยกัน ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจมันเป็นวงจรนะพี่น้อง พี่น้องชาวนาเวลาเกี่ยวข้าวก็ต้องอาศัยรถเกี่ยวข้าว ชาวนาไม่ได้ตังค์รถเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้ตังค์มันจึงไม่แปลกที่รถเกี่ยวข้าวบอกว่าช่วยด้วยรถเกี่ยวข้าวผมจะถูกยึดแล้วจ้า วันนี้ผมว่าคนขายปุ๋ยขายยาฆ่าแมลงที่ให้พี่น้องชาวนาเป็นหนี้เป็นสินผมว่าต้องมาร่วมกันชุมนุมเรียกร้อง เพราะวันนี้ถ้าพี่น้องชาวนาไม่ได้เงินรถเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้เงิน เป็นหนี้ปุ๋ยเป็นหนี้ค่ายาร้านขายปุ๋ยขายยาก็ไม่ได้เงินงั้นวันใดพี่น้องชาวนาชุมนุมเรียกร้องผมว่าคนเหล่านี้ต้องมาร่วมพี่น้องชาวนาในการเรียกร้องเงินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ผมขออนุญาตขอภาพถัดไปฮะ ภาพนี้เขียนไว้ว่าร้านค้าก็ทวงหนี้ธกส.ก็จี้ให้ส่งเงินสงสารกันเถิดครับจะมุดดินหนีแล้ว ยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณมัวทำอะไรอยู่แต่และแต่แต่อยู่ที่ไหน ช่วงนี้แต่และแต่แต่อยู่สองที่ ไม่ไปหาทหารก็ไปหาตำรวจ วันนี้ไม่ไปหาตำรวจก็ไปหาทหาร แต่ทหารก็บอกแล้วมึงอย่ามายุ่งกับกูยังไงกูไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นพรกฉุกเฉินกูไม่ใช้แน่นอน เมื่อวานนี้ก็ไปแต่ละแต่แต่ที่นู่นไปหาตำรวจที่ สนามบิน สุวรรณภูมิไปถ่ายรูปคู่ร่วมกันครับพี่น้องงั้นผมบอกคุณยิ่งลักษณ์คุณไม่ต้องไปไหนคุณมาแก้ปัญหาชาวนาหลายๆอย่างก็จะคลี่คลายนะพี่น้องดูภาพถัดไปฮะ นี่ก็เป็นภาพที่พี่น้องชาวนาที่พิษณุโลกหลายๆอำเภอร่วมกันว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจ๋า หลอกชาวนาทำไม นี่จะท่วมตัวตายอยู่แล้ว พี่น้องที่รักทุกท่านนี่คือทุกข์ยากของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่และชาวนาที่รวมตัวกัน แต่ผมบอกพี่น้องนะครับว่าหลังจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาจังหวัดพิษณุโลกส่วนหนึ่งรวมตัวกันที่ศาลากลาง หลังจากนั้นแล้วเขาไปที่นัดหมายฮะ วันนี้พี่น้องชาวนา5จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเขานัดหมายกันอันประกอบไปด้วย พี่น้องชาวนาจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดสุโขทัย แต่ละจังหวัดก็ส่งตัวแทนไปร่วมชุมนุมกันที่สี่แยกปลวกสูง สี่แยกปลวกสูงเป็นถนนสายเอเชียฮะพี่น้อง เชื่อมระหว่างจังหวัดพิษณุโลกสู่จังหวัดนครสวรรค์และเข้ากรุงเทพ ถ้าพี่น้องขึ้นเหนือถ้าจะต้องผ่านจังหวัดพิษณุโลกก็จะต้องผ่านสี่แยกปลวกสูงรถทุกคันต้องผ่านสี่แยกปลวกสูง พี่น้องเครือข่ายชาวนาภาคเหนือตอนล่างจึงนัดหมายเอาจุดศูนย์กลางคือสี่แยกปลวกสูงเป็นศูนย์กลางในการชุมนุมเรียกร้องเงินจำนำข้าวจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยพี่น้องชาวนา5จังหวัดครับพี่น้อง ผมมีภาพที่จะให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศคร่าวๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้า ภาพนี้เป็นภาพประมาณสัก10 โมงเช้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุม เป็นการรวมตัวกันของพี่น้องชาวนา5จังหวัดที่ผมกราบเรียนไปแล้ว ถ้ามีการปิดถนนที่สี่แยกปวกสูงก็หมายความว่าการสัญจรขึ้นภาคเหนือจะถูกปิดทันทียกเว้นขึ้นสายจังหวัดตากครับพี่น้องนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมของพี่น้องชาวนา5จังหวัดภาคเหนือตอนล่างครับดูภาพถัดไปครับพี่น้อง มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผมคาดว่าน่าจะร่วมประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนใน5จังหวัดนี้ และมีการชุมนุมเห็นมีเอาดนตรีมา บรรเทาความคลายเครียดให้กับพี่น้องชาวนาเพราะเขาชุมนุมท่ามกลางแสงแดดร้อนเปรี้ยงๆฮะแต่พี่น้องชาวนาก็ต่อสู้ไม่ถอยครับพี่น้องครับ ขอภาพถัดไปครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ผมเห็นแล้วเนี่ยผมชอบนะพี่น้องพี่น้องลองอ่านดูนะฮะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า เงินข้าวยังไม่ออกเสือกแลด โปรดฟังอีกครั้งถ้าไม่เข้าใจป้ายนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ผมจดมาแล้วผมชอบผมก็เลยเอามาโชว์ฮะว่าพี่น้องชาวนา5จังหวัดไม่แน่ใจว่าป้ายนี้เป็นของจังหวัดไหนเขียนไว้ว่าเงินข้าวยังไม่ออก เสือกแลด ก็อย่างน้อยก็อยากจะฝากไปยังรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะผมไม่แน่ใจว่าพี่น้องชาวนาเขาตำหนิใครแต่เขาบอกว่าเงินข้าวเขายังไม่ออกมึงเสือกมัวเอาแต่แรดนะครับพี่น้องครับ ผมขอภาพถัดไปที่ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะฮะในการชุมนุมปิดถนนภาคเหนือตอนล่าง นี่คือป้ายที่อยู่หลังเวทีพี่น้องชาวนาเขียนไว้ว่าเอาข้าวกูไป แล้วไหนล่ะเงินกู ผมขอภาพถัดไปนะครับที่เป็นภาพที่เอามาเห็นชัดๆครับนี่คือป้ายด้านหลังของพี่น้องชาวนาในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างมีการทวงเงินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าคุณเอาข้าวกูไปแล้วไหนล่ะเงินของกู พี่น้องครับผมมีภาพถัดไปที่ต้องการจะโชว์พี่น้องเห็นบรรยากาศนี่ครับ ผมเห็นแล้วไม่ได้สื่อความหมายอะไรมาก แต่ผมดีใจอย่างหนึ่งว่า วันนี้ชาวนากับพี่น้องกปปส.เราเป็นพวกเดียวกันครับพี่น้อง ที่ผมบอกว่าพี่น้องชาวนากับพวกเรากปปส.เราเป็นพวกเดียวกันเพราะผมสังเกตดูพี่น้องชาวนาใส่สายธงชาติคล้องนกหวีดครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเห็นไหมครับคนที่นั่งใส่เสื้อสีฟ้าๆเนี่ย ผมสังเกต คล้องนกหวีดด้วยแสดงว่าชาวนาครับว่าเราเป็นพวกเดียวกันในการขับไล่รัฐบาลชั่วยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปครับพี่น้อง ผมก็เห็นรูปถัดไปนะครับขอภาพถัดไปฮะ พอดีลายนี้เป็นชาวนาจากจังหวัดพิษณุโลกฮะที่บอกว่าให้ช่วยด้วยพี่น้องสังเกตไหมครับมีคาดธงชาตินะพี่น้อง ก็เท่ากับว่าพี่น้องชาวนาท่านนี้ก็ขอนกหวีดเหมือนพวกเราครับพี่น้อง และภาพถัดไปเป็นภาพจากพี่น้องชาวนาจากจังหวัดกำแพงเพชรเสียดายภาพนี้ขยายไม่ได้แต่มีชาวนาหลายคนคล้องนกหวีดเต็มไปหมดแล้วครับพี่น้องเอ๋ย สิ่งเหล่านี้เป็นบทพิสูจน์ที่ชี้ให้เห็นว่าวันนี้มวลชนกปปส.ในทุกๆระดับและพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเราเป็นพวกเดียวกันเราหลอมรวมกันเป็นพวกเดียวกันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของทุกระดับ ตั้งแต่พี่น้องชาวไร่ชาวนาคนยากคนจนพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์พี่น้องตุ๊กตุ๊กแท็กซี่เพราะหลายคนเป็นวินมอเตอร์ไซค์ว่างจากขับรถมอเตอร์ไซค์มาคล้องนกหวีดมาต่อสู้กับพวกเราครับพี่น้องเอ๋ย นอกจากพี่น้องคนยากคนจนชาวไร่ชาวนาวินมอเตอร์ไซค์กรรมกรแบกหามตุ๊กตุ๊กแท็กซี่แล้วยังมีพี่น้องข้าราชการทุกกระทรวงที่ร่วมกับพวกเราครับ ผมจะบอกพี่น้องนะครับแม้แต่ตำรวจนะผมเชื่อว่าเกินครึ่งนะเขายืนเคียงข้างกปปส.พี่น้องเอ๋ย ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องแปลกใจแล้วนะครับว่า ทำไมพลังของพวกเราถึงยิ่งใหญ่มาก ก็เพราะว่าเป็นพลังที่บริสุทธิ์ของมวลมหาประชาชนทุกระดับรวมตัวกันในการขับไล่รัฐบาลทรราชยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ และท้ายที่สุดนี้ ผมขอตำหนิรัฐมนตรีสองคนฮะพี่น้อง วันนี้ผมได้ยินคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง เขาให้สัมภาษณ์ ผมนั่งฟังวิทยุ คุณกิติรัตน์ออกมาขอโทษพี่น้องชาวนาที่จ่ายเงินช้า เขาให้เหตุผลว่าเพราะว่ากระทรวงการคลังถูกยึดไป3 สัปดาห์ครับพี่น้อง พี่น้องดูสิครับว่าระดับกิติรัตน์ยังพูดอย่างนี้ และเมื่อวันที่ 4 มกราที่ผ่านมานายวราเทพรัตนากรก็ไปพูดที่จังหวัดนครสวรรค์ที่จ่ายเงินให้พี่น้องชาวนาช้าเพราะว่ากระทรวงการคลังถูกยึดโดยกปปส.พี่น้อง ผมจำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำว่าผมนึกไม่ถึงครับพี่น้อง คือเรื่องเหล่านี้ถ้าเป็นอำมาตย์ตู่อำมาตย์เต้นหรือไอ้คังคกตู่พูดเพราะพวกนี้มันชอบโกหกอยู่แล้ว ผมไม่ว่าเลยฮะไอ้คนพวกนี้พูด ปล่อยให้โกตีอะไรที่เป็นแกนนำคนเสื้อแดงที่ไปไล่ทุบไล่ตีคนจังหวัดนู้นจังหวัดนี้คนเหล่านี้มาโกหกนี้แล้วแต่ฮะเพราะว่าพวกนี้โกหกเป็นประจำแต่คนระดับกิติรัตน์ คนระดับวราเทพเป็นถึงรัฐมนตรีแต่มาโกหกตามไอ้พวกนี้เท่ากับว่า คอกำลังจะขาดฮะชีวิตกำลังจะหาไม่เพราะไม่มีทางรอดแล้วพี่น้องเอ๋ย ถ้าคนระดับนี้นะมาโกหกประชาชนมาอ้างว่า ถูกมวลชนไปยึด3 สัปดาห์พวกเราออกจากกระทรวงการคลังมาเป็นเดือนแล้วแล้วจนป่านนี้ทำไมมึงไม่มีเงินไปจ่ายชาวนาเล่าไอ้หอกหัก ก็แสดงว่าพวกคุณไม่มีฝีมือสิ มีอะไรก็ชอบโทษคนอื่นโทษคนอื่นและพี่น้องจำคำพูดผมไว้นะครับ วันนี้แม้แต่กิติรัตน์โกหกสีขาวเป็นจอมโกหกซึ่งซึ่งหน้า นายวราเทพ ก็เป็นคนโกหกซึ่งซึ่งหน้าที่บอกว่าเพราะมวลชนไปกระทรวงการคลังเนื่องจากว่ามวลชนไม่อยู่กระทรวงการคลังมาเป็นเดือนคุณยังไม่มีเงินไปจ่ายชาวนาแล้วผมบอกไว้เลยว่าจากนี้ไปคนที่เป็นเหยื่อจะเป็นกกต.ฮะ เพราะว่าพวกนี้ทำเป็นให้สัมภาษณ์บอกว่าจะกู้เงินธกส. 55,000 ล้านมาชำระเงินค่าข้าว แต่วันนี้ผมเห็นสหภาพแรงงานธกส.ออกมาเรียบร้อยแล้วว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าการกู้เงินธกส.ก้อนนี้ 55,000 ล้านเป็นการกู้ที่ผิดกฎหมายฮะกู้ไม่ได้ และวันนี้นายกิติรัตน์เองก็เดือดร้อน พยายามดึงกรรมการของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะสบน.มาประชุมและมีมติว่าจะกู้อีก 130,000 ล้านไอ้พวกนี้ก็พูดไปแต่สุดท้ายแล้วผมว่ากกต.ก็ต้องบอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญกู้ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้แล้วไอ้พวกนี้ก็ต้องไปโทษว่าเพราะว่ากกต.ไม่ให้กู้ดูมันทำพี่น้อง ดังนั้นท้ายที่สุดจริงๆครับพี่น้อง ผมอยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทั้งประเทศให้รับรู้ว่า สัญญาที่เขาสัญญาพวกเราไว้ว่า15 มกราคมนี้ที่จะต้องได้ตังค์ทุกคนทุกครัวเรือนทั่วประเทศในวงเงิน 130,000 ล้านบาทผมเชื่อว่าไม่ได้แน่นอน นอกจากไม่ได้แล้ว พวกนี้ก็จะโทษเหยื่อรายใหม่เพราะว่าเหยื่อรายเก่าแล้วเนี่ยโทษไปหลายรอบแล้วเหยื่อรายใหม่จะเป็นกกต.บอกพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาอย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้ เพราะพวกนี้มันไร้ฝีมือมันไม่มีปัญญาบริหารจัดการมันขายข้าวไม่ได้มันก็ไม่มีเงินมาจ่ายพวกเราไม่มีเงินมาจ่ายพี่น้องชาวนาแต่เอาแต่โทษคนอื่นพี่น้องเอ๋ย และยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยังมีหน้ามาขึ้นป้ายขอสารงานเก่า พี่น้องจะให้โอกาสพวกนี้สารงานเก่าต่ออีกหรือไม่ แค่นี้เฉพาะจำนำข้าว2 ปีผ่านไปขาดทุน 425,000 ล้านประเทศจะล่มจมอยู่แล้ว ถ้าให้พวกนี้เข้ามาสารงานเก่าจาก 420,000 ล้านเผลอๆขาดทุนไปเป็น 800,000 ล้านประเทศล่มจมแน่นอน วันนี้จึงต้องอยากจะบอกไปยังคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า2 ปีที่ผ่านมาทำไมคุณไม่ทำให้ดี มาวันนี้จะมาขอโอกาสจากประชาชนประชาชนไม่ให้โอกาสคุณอีกแล้วแน่นอน อยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์และคณะว่าวันนี้หมดเวลาของคุณยิ่งลักษณ์เรียบร้อยแล้วฮะ13 มกราคมนี้ให้คุณยิ่งลักษณ์ตัดสินใจว่าคุณยิ่งลักษณ์จะออกยังไงให้ประชาชนขับไล่หรือลาออกแต่โดยดี ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังดื้อดึงให้ประชาชนขับไล่ วันนั้นคุณและคณะไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ